สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนำจ้า สาวศรีเมืองเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวศรีคือเก่าค่ะ ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำค่ะ มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ จากเมื่อวานนะคะ ที่เราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของพ่อเอ๊ะค่ะ ถึงน้องกล้วยเปรมกมลนะคะ ที่เพิ่งออกจากวงไปค่ะพี่น้อง มีไผได้ฟังบ่ สาวศรีได้ฟังแล้วรู้สึกว่า คำว่าพ่อค่ะพี่น้อง ที่ว่าลูกในวงเรียก มันเป็นคำว่าพ่อจริงๆ พี่น้อง พ่อเอ๊ะเนี่ย ถือได้ว่าเหมือนพ่อแท้ๆ เลยพี่น้อง เสมือนพ่อแท้ๆ เพราะว่าความคิดของพ่อเอ๊ะ คือมีแต่อยากให้ลูกได้ดี พี่น้อง น้องกล้วยเปรมกมลนะคะ หลังที่ออกจากวงนะคะ ก็ยังบ่ทันได้บอกพ่อเอ๊ะ แต่พ่อเอ๊ะนะคะ ได้รู้จากคนอื่นค่ะ ว่าน้องสิลง แล้วพ่อเอ๊ะกะบ่ได้ว่าหยังค่ะพี่น้อง พอน้องเขาแชทมาหาพ่อ พ่อกะคือว่าเข้าใจเรื่องราวทุกอย่าง ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นอะไรกับใครยังไงนะคะ แล้วทีนี้พ่อกะบ่ทันได้แก้ปัญหา พ่อเอ๊ะบอกแบบนี้เลยค่ะ ว่าบ่ทันได้แก้ปัญหา ก็กำยุ่งๆ อยู่ แล้วก็กำลังจะหาทางแก้ปัญหาเรื่องของน้องกล้วยนะคะ แล้วทีนี้พอพ่อแบบบ่ทันได้แก้ปัญหา น้องก็ขอออก เพราะว่ามันมีปัญหาตรงนี้ พ่อเอ๊ะก็เข้าใจ เข้าใจแล้วก็บอกว่า เออ ออกก็ได้ บ่เป็นหยัง แต่ทีแรกพ่อก็บอกอยู่ว่า บ่จบก่อน จบฤดูกาลก่อนบ่ลูกนะคะ พ่อเอ๊ะก็ได้บอกแบบนี้ แต่ว่าน้องกล้วยเปรมกมลนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่อยู่จนจบฤดูกาลค่ะพี่น้อง ขอออกนะคะ ตอนนี้ พ่อเอ๊ะก็เลยบอกว่าพ่อเอ๊ะบ่ได้ห้ามนะคะ เพียงแต่ว่าก็เป็นห่วงลูกนะคะ ว่าออกไปแล้วสิมีงานมีหยังบ่จั่งซี้นะ แล้วถามว่าพอน้องกล้วยเปรมกมลนะคะ ได้เข้าไปเปิดตัวที่ไหทองคำ สังกัดค่ายไหทองคำปั๊บ พ่อเอ๊ะก็ตกใจอยู่ แล้วบอกว่าก็ตกใจอยู่ ก็คือแบบบ่ได้รู้มาก่อน เพราะว่าก็รู้จักกับทางผู้ใหญ่ทางค่ายไหทองคำอยู่เหมือนกัน แต่ก็บ่ได้มีการเว้ากันนะคะ แล้วทีนี้พ่อเอ๊ะก็บอกว่า พ่อเอ๊ะนะคะ ยินดีกับลูกกล้วยเปรมกมล ที่กล้วยออกไปแล้วมีงานทำ พี่น้อง มีงานเฮ็ด ได้เป็นนักร้องของไหทองคำ ได้มีงาน ได้มีเงิน พ่อก็ดีใจแล้ว พ่ออยากเห็นลูกได้ดี พ่อดีใจนำที่ลูกมีงานเฮ็ด พี่น้อง คำว่าพ่อเอ๊ะนี่ ที่ลูกแต่ละคนเอิ้นนี่ บ่แม่นว่าเอิ้นเพราะว่าพ่อเป็นหัวหน้าวง แต่พ่อเอ๊ะคือพ่ออีหลีพี่น้อง พ่อที่พร้อมจะรับฟังทุกอย่าง และพ่อก็ให้โอกาสทุกคนพี่น้อง แต่ก็มีคำถามว่าพ่อเอ๊ะเสียดายบ่ที่นางเอกพระเอกลงจากวง พ่อเอ๊ะก็บอกว่าเสียดายทุกคน แต่ว่าเมื่อลูกคิดอย่างนี้ เมื่อลูกว่าบ่อยากอยู่แล้ว เพราะแบบนี้แบบนี้ บางคนก็บอก เออ ค่าตัวน้อยหรือจั่งใด หรือพ่อโหดหรือกฎเยอะ คือพ่อเอ๊ะสิถามตลอดว่าเป็นนำหยัง เป็นนำหยัง ถ้าตรงนั้นอยู่แล้วบ่สบายใจ คือแบบบ่สบายใจ พ่อก็ว่าบ่อยู่ก็ได้ ก็ออกไปก็ได้ลูกนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง พ่อเอ๊ะก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่าพ่อของวงการหมอลำ เพราะว่านางเอกพระเอกหลายคนนะคะ กะอยู่กับพ่อเอ๊ะมาก่อน อย่างเช่นบอสบอย ศิริชัยนะคะ กะนับถือพ่อเอ๊ะนะคะ อย่างบอสนกพงศกรนะคะ กะนับถือพ่อเอ๊ะคือกัน คือหลายๆ ท่านหลายๆ คนนะพี่น้อง ก็ไปจากโรงเรียนระเบียบวาทะศิลป์นี่แหละ ก่อนสิไปตั้งคณะของเจ้าของ หรือว่าก่อนสิออกไปมีชื่อเสียงนะคะ แล้วพ่อเอ๊ะนะคะ สาวศรีก็ยอมรับความคิดเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นคิดแบบนี้ก็ถือว่าพ่อเอ๊ะนะคะ รักลูกทุกคนแล้วก็บ่ได้ผูกมัดลูก คือตอนเนี้ยพ่อเอ๊ะเข้าใจว่าถ้าคนอยู่จุดนี้แล้วมันไม่สบายใจอะพี่น้อง มันไปต่อบ่ได้นะ บ่ว่าสิเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงาน ปัญหาอิหยังต่างๆ พี่น้อง พ่อเอ๊ะก็เข้าใจ แล้วก็ปล่อยให้ลูกทุกคนไปนะคะ แล้วพ่อเอ๊ะยังบอกอีกว่า ที่พ่อเอ๊ะบอกว่าถ้าไผลงสิขอไลฟ์สดว่าเหตุผลอิหยัง ได้เงินน้อย วงอื่นให้หลายกว่า หรือว่ามีปัญหาตรงนี้ ตรงนี้ ปัญหาสุขภาพ คือที่พ่อเอ๊ะอยากไลฟ์นะพี่น้อง เพราะว่ามันมีคนโยงค่ะ โยงไปถึงต้าวหยอง ว่าคนนั้นคนนี้ออก เพราะว่าต้าวหยอง เพราะว่าผิดกับต้าวหยอง เพราะอิจฉาน้อง จั่งซั้นจั่งซี้นะ ต่างๆ นานาพี่น้อง พ่อเอ๊ะก็เลยอยากให้ FC แฟนคลับได้รู้กันทั่วกันค่ะว่าออกเพราะสาเหตุอะไรนะคะ พี่น้อง การที่คนเราจะออกจากวงก็คือที่สาวศรีเคยบอกพี่น้อง ถ้ามีงานที่ดีกว่า เขาก็ต้องปล่อยงานเดิม แล้วก็เลือกงานใหม่ มันเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มันเป็น เขาเรียกว่าวัฏจักรของการใช้ชีวิต เขาก็อยากมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ได้เงินเยอะขึ้น ต้องรีบทำตอนนี้ ตอนมีชื่อเสียงพี่น้อง โอ้ย เฒ่าแก่ไปแล้ว บ่มีชื่อเสียงแล้ว บ่มีไผเบิ่ง ก็ต้องเอาตอนอายุยังน้อยนี่ล่ะ แล้วพ่อเอ๊ะนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้เผยถึงเรื่องราวนะคะ ที่ว่าพายุถล่มนะคะ ถล่มเวทีพังเลยค่ะพี่น้อง เสียหายหลายมากเลยค่ะ คือหลายแล้วล่ะ คือหลายกว่าทุกครั้งที่เคยประสบมา แต่ว่าระเบียบวาทะศิลป์เอาอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เวทีถืกพายุ มื้อต่อมาขึ้นแสดงได้ ใส่ฉากเดิมก็ได้พี่น้อง ใช้ฉากที่มีอยู่ ก็อลังการงานสร้างเหมือนเดิมพี่น้อง ก็คือว่ามืออาชีพอีหลีนะคะ มีมาตรฐานอีหลีพี่น้อง เพราะว่าพายุนี่ก็เฮ็ดให้เกิดความเสียหายเนาะพี่น้อง มันก็ห้ามบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ แล้วอีกอย่างนะคะ เจ้าภาพเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มค่ะ เพิ่นเตรียมจ้างใหม่อยู่ค่ะพี่น้อง เตรียมจ้างใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ความเสียหายของวงก็คืออยู่ในความดูแลของพ่อเอ๊ะนั่นแหละค่ะ ก็คือบริหารเองนะคะ จ่ายเอง แอดมินเพจสาวสีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ แล้วก็พ่อเอ๊ะด้วยค่ะ พี่น้อง แต่ก็มีข่าวดีค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ พ่อเอ๊ะนะคะ ภักดีระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจว่า ขอขอบคุณกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ให้เกียรติทีมงานวงระเบียบวาทะศิลป์ในรอบการประกวดมิสแกรนด์หมอลำไรซิ่งสตาร์ 2023 ครับ พี่น้อง ก็คือว่ามิสแกรนด์นะคะ จับมือกับหมอลำอะค่ะ ก็คือคณะระเบียบวาทะศิลป์เป็นคณะแรกนะคะพี่น้อง แล้วก็ปีที่ผ่านมานะคะ ที่เป็นรอบแข่งขันแต่ละรอบนะคะ ก็มีห้าคณะหมอลำดังด้วยกันนะคะ ที่เข้าร่วม แต่ว่าปีนี้นะคะ ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าเป็นระเบียบวาทะศิลป์นะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าหมอลำขวัญใจมหาชน หมอลำดารา แล้วก็ยังมีหมอลำนางงามด้วยค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าพ่อเอ๊ะนะคะ ก็พาวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ไปได้ไกลค่ะพี่น้อง แล้วก็มีมาตรฐาน คือทุกอย่างอะค่ะ มันลงตัวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับที่ผู้บริหารวงด้วยนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อเอ๊ะนะคะ แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ด้วยค่ะ จะรอดูนะคะพี่น้องว่าปีนี้สิจัดโชว์อีหยังแด่นะคะ จัดเต็มอะไรบ้าง เพราะว่าพ่อเอ๊ะบอกว่าโชว์นะคะ เปลี่ยนใหม่ชุดทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือแบบโชว์ไม่ซ้ำค่ะ ไม่ซ้ำจากปีที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวหยังเพิ่มเติม สาวสีก็ขออนุญาตนำมาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ